ช่วงนี้พาทุกท่านเข้าวัดครับ
ค่ะดิฉันต้องเรียบร้อยเลยค่ะคุณทรงพล
นะ <laughs> นะครับ
ค่ะ
ไปกันครับที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ
ค่ะ
นะฮะวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับจะมีการสมโภชพระอาราม 338 ปีสุดยิ่งใหญ่ครับจะมีการจัดงานนี้ขึ้นนะครับในวันที่ 27 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับในงานมีอะไรบ้างนะครับแล้วที่มาของการจัดงานนี้เป็นอย่างไรครับพูดคุยกันครับกับพระราชวชิราธิบดีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ครับตอนนี้พระอาจารย์พร้อมอยู่ในสายแล้วกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ขอเจริญพร พิธีกรทั้งสองท่าน และก็ขอเจริญพร ท่านสาธุชนผู้มีเกียรติที่รับฟังอยู่บ้านทุกๆท่านนะเจริญพร
ค่ะพระอาจารย์คะที่มาของการจัดงานในครั้งนี้มีที่มาอย่างไรบ้างคะ
คือการ ที่ไปที่มาของการจัดงานสมโภชพระราม 338 ปีของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เนี่ยคือเรามีแนวโน้มความคิดอย่างนี้ว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เนี่ยเป็นวัดที่ มีความเก่าแก่ มาแต่โบราณกาลแล้วเดิมชื่อว่าวัดสระ นะสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะซึ่งปรากฏนะตามศิลาจารึกนะที่ใต้ฐานพุทธรูปหินซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดสระในขณะนั้นซึ่งเป็นอักษรในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยาประมาณพ.ศ. 2228 นะซึ่งต่อมาก็วัดมหาธาตุเนี่ยก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามคู่บ้านคู่เมืองพร้อมกับการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีโดยสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะพระอนุชาธิราชในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะรัชกาลที่ 1 ในปีพ.ศ. 2326 นะ ซึ่งต่อมาก็ได้โปรดพระราชทานนามใหม่เป็นวัดวิภานารามวัดพระศรีสรรเพชญวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและก็วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะและก็วัดแห่งนี้ก็เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชนะจำนวนถึง4พระองค์ด้วยกัน
ครับ
ในกรุงต้นกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นสถานที่สำคัญคือเป็นสถานที่ ทำสังคายนาพิราบิฎกครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย นะ
ค่ะ
ครับ
คดีถ้านับตั้งแต่พ.ศ. 2228 จนถึง 2566 นะวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ก็จะมีอายุครบ 338 ปีนะซึ่งในส่วนนี้ก็ยังไม่เคยมีการสมโภชพระอารามเลยนะซึ่งวัดหลายๆวัดในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่สร้างขึ้นในยุคหลังเนี่ยประมาณ100 ปี 200 ปี 300 ปี
ครับ
นะซึ่งก็สมโภชไปแล้วนะซึ่งก็เห็นว่าวัดมหาธาตุก็เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มามีมาแต่โบราณก็น่าจะทำทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณูปการคุณงามความดีนะของบูรพมหากษัตริย์บูรพาจารย์ได้สร้างวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นสถานที่ศึกษาของพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์และเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในแนวสติปัฏฐานสี่ และโดยประการสำคัญอย่างยิ่งนะ ในปี 2567 เนี่ยก็เป็นปีมหามงคลของปวงชนชาวไทยในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของเราเนี่ยทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ6รอบ 72 พรรษาดังนั้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในปีมหามงคลยิ่งนี้นะทางคณะสงฆ์วัดมหาธาตุนายยุวราชรังสฤษฎิ์ทายกทายิกาและคณะกรรมการวัด ศิษย์วัดทุกๆคนก็มีความเห็นว่าพร้อมใจกันที่จะจัดให้มีงานสมโภชพระรามขึ้นนะซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ธันวาคมถึง 2 มกราคม 2567 นะ อันนี้ก็ขอเจริญพรในเบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพระอาจารย์ครับ
ช่วงเวลาในการจัดงานก็จะมีตั้งแต่เวลา 9.00 น.เป็นต้นไปจนถึง 22.00 น.ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะก็จะเน้นในเรื่องของการถวายพระราชกุศล
ครับ
นะแด่ พระกษัตริย์ทุกพระองค์นะที่ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะได้ทำนุบำรุงพระอารามวัดมหาธาตุนะเช่นในวันที่ 27 ธันวาคมนะก็จะเป็นวันเริ่มงาน
ครับ
ในภาค มีพิธีเปิดงานนะก็จะมีพิธีบวงสรวงสักการะบูชาพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะในฐานะที่เป็นผู้สถาปนาวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา
ครับ
นะต่อมาก็จะมีพิธี เวลา 9.00 น.ก็จะมีพิธีสดับปกรณ์อุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระมหากษัตริย์พิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชพระอารามและถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรนะนอกจากนี้แล้วในภาคบ่ายนะเริ่มตั้งแต่เวลา 13.00 น. ถึง 15.00 น. ก็จะมีการเสวนางานของพระธรรมทูตนะ
ฮะ
ซึ่งในส่วนนี้เราก็ถือว่านะวัดมหาธาตุเราเนี่ยเป็นวัดที่แห่งแรกก็ว่าได้เนี่ยที่ส่งพระสงฆ์ไปเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างแดนนะทั้งยุโรปอเมริกานะจนชาวต่างชาติได้เรียนรู้ถึงหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาและก็รู้จักพุทธศาสนาเข้าวัดปฏิบัติธรรมมากขึ้น ซึ่งต่อมานี้ก็มีวัดไทยนะเกิดขึ้นในต่างแดนเป็นจำนวนมากนะก็อยากจะให้พุทธศาสนิกชนได้ทราบว่านะพระสงฆ์ที่เดินทางไปทำหน้าที่เผยแผ่พุทธศาสนาในต่างประเทศนะมีการทำงานเป็นอย่างไรยากลำบากมากน้อยแค่ไหนกับการไปอยู่ในพื้นที่ในต่างประเทศที่มีความแตกต่างในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมและภูมิอากาศนะส่วนในภาคเย็นนะประมาณเวลา 18 นาฬิกาต้นไปนะก็จะมีการสาธยายพระไตรปิฎกทุกๆวันอันนี้ก็เป็นส่วนพิธีทางสงฆ์ในภาคเย็นของวันที่ 17 นะซึ่งก็มีนอกจากจะมีพิธีสาธยายพระไตรปิฎกแล้วก็จะมีพิธีเปิดงานสมโภชพระรามในเวลา
ครับ
17.00 น.เป็นต้นไปอีกอันนี้ก็จะ ในส่วนของกิจกรรมทางสงฆ์
ครับ แล้วกิจกรรม
ค่ะ
นอกจาก
อื่นๆล่ะครับที่ฆราวาสจะได้เข้าไปเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเห็นว่ามีเกี่ยวกับดนตรีแสงสีเสียงอะไรด้วยเหรอฮะ
นั้น มีอันนี้นอกจากกิจกรรมทางสงฆ์แล้วก็จะมีกิจกรรม ที่ ร่วมอื่นๆก็เช่นว่าการแสดงแสงสีเสียงนะซึ่งจะเป็นการดึงดูดสนใจ ให้ผู้เข้าชมงานในช่วงเย็นก็จะมีใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าการเดินทางด้วยแสงแห่งปัญญา
ครับ
นะแล้วก็การแสดงดนตรีนะที่เชื่อมโยงความงดงามของวัฒนธรรมไทยประวัติศาสตร์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ความผูกพันและความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนากับสังคมไทย ดังนั้นดนตรีนะเล่าเรื่อง ซึ่งก็จะเห็นมีการแสดงผสมผสานกันไปเป็นการแสดงที่ลงตัวนะ ตามลักษณะตามจังหวะเสียงดนตรีเส้นเสียงของเลเซอร์ที่ยิงนะจาก ตัวอาคารก็จะทำให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะซึ่งมีจำนวน1รอบต่อ1วัน นะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็จะได้ชมการแสดงทางวัฒนธรรมที่หลากหลายนะเพื่อสร้างบรรยากาศวันละ3รอบ นะการแสดงกิจกรรมตลาดย้อนยุคอาหารขนมไทยที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะซึ่งมีจำนวน20กว่าร้านด้วยกัน และกิจกรรมตลาดคราฟต์นะจำนวน20ร้าน นอกจากนั้นในวันที่31ธันวาคมนะซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของงานนะเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อันนี้ก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะการ
ครับ
ทำเจริญจิตตภาวนานะดังนั้นก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะที่ได้รับฟังรายการนี้ก็เชิญเข้ามาร่วมพิธีดังกล่าวนี้ด้วย
ครับพระอาจารย์วัดมหาธาตุนี่มีจุดที่สักการะ
ค่ะ
พระพุทธรูปหรือจุดไหนๆบ้างครับที่สาธุชนที่เดินทางเข้าไปแล้วเนี่ย จะควรที่จะมากราบไหว้หรือสายมูเนี่ยควรจะเข้าไปในจุดไหนบ้างครับพระอาจารย์ครับอยากจะให้พระอาจารย์ได้ฉายภาพให้เห็นหน่อยครับ
เจริญพรนอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้วนะวัดมหาธาตุนะถือว่าเป็นวัด ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเก่าแก่
ครับ
มาตั้งแต่โบราณกาลดังนั้นในวัดเนี่ยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าสักการะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอย่างเช่นพระเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุนะซึ่งก็เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอัฐิของพระบรมปฐมชนกราชกีวงศ์ซึ่ง ตั้งประดิษฐานอยู่ใน มณฑปเจดีย์พระธาตุ และก็ในมณฑปนี้ก็มี พระพุทธรูปที่สำคัญที่อัญเชิญมาจากทางภาคเหนือของประเทศไทยนะกรุงสุโขทัยศรีสัชนาลัยมีจำนวน 28 องค์ด้วยกันนะ อัญเชิญมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์และก็ พระอุโบสถวัดมหาธาตุนะซึ่งก็ถือว่าเป็นพระอุโบสถที่มีความกว้างใหญ่ นะบรรจุผู้คนได้มากถึง500คนซึ่งในพระอุโบสถนั้นก็จะมีพระประธานในพระอุโบสถก็คือพระศรีสันเพชรนะซึ่งก็เป็นนะพระพุทธรูปที่ มีความสำคัญเป็นพุทธรูปปูนปั้นองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นะโดยพญาเทวารังสรรค์และก็มีสมเด็จพระอรหันต์8ทิศล้อมรอบองค์พระประธานอยู่ประจำพระอุโบสถนะนอกจากนี้ก็มีหลวงพ่อหินนะประดิษฐานอยู่ในพระวิหารหลวงนะซึ่งก็เป็นพุทธรูปสีดาแดง นะซึ่งก็เป็นประธานพระประธานประจำพระอุโบสถของวัดสลักเดิมนะปัจจุบันก็นำมาประดิษฐานให้ พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาในพระวิหาร และอีกที่หนึ่งก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะอันเป็นหน่อเนื้อ จากต้นพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาประเทศอินเดีย นะซึ่งก็นำไปปลูกในประเทศศรีลังกาในสมัยพุทธกาลและหลังจากนั้นก็มีพระสงฆ์ไทยที่ไปเผยแผ่พุทธศาสนาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาก็อัญเชิญมาประเทศไทยนะมาปลูกไว้ที่วัดมหาธาตุปัจจุบันนี้นะต้นพระศรีมหาโพธิ์มีอายุ205 ปี นะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนสามารถเข้าสักการะบูชาห่มผ้าต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเป็นสักการะบูชาได้ นะนอกจากนี้แล้วก็มีพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะซึ่งก็เป็น อุปราชที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวัดมหาธาตุที่ได้ทรงสถาปนาวัดมหาธาตุให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้อันนี้ก็โดยอาศัยพระองค์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งเริ่มแรกในการสถาปนาวัดมหาธาตุบูรณะปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุให้มีความเจริญรุ่งเรืองอันนี้ก็เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดมหาธาตุนอกจากนั้นก็มีศาลาการประเรียนนะที่มีตั้งอยู่ตรง ด้านหน้าวัดก็เป็นสถานที่นะทำปฐมสคายนาในกรุงรัตนโกสินทร์นี้ก็สามารถเข้าชมได้เช่นกันและนอกจากนั้นก็จะมีตำหนักสมเด็จพระสังฆราชนะซึ่งขณะนี้กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่อันนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์อันนี้ก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้อันนี้ก็ขอเจริญพรนะ
ค่ะพระอาจารย์คะมีช่องทางไหนที่สาธุชนทุกท่านจะติดต่อเข้าไปหรือว่าไปดูรายละเอียดของกิจกรรมในครั้งนี้ไหมคะ
ขอเจริญพรคืองานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2566 ถึง 2 มกราคม 2567 นะ 7 วันด้วยกันก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 09.00 น. ถึง 22.00 น. นะก็สามารถติดต่อได้ทางเพจวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นะเพจสมโภชพระอารามหลวงวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ 338 ปี หรือที่เบอร์โทร 0867193078 หรือที่เบอร์โทร 063-265-9445 นะคุณธนิวรรณ กุลมงคลเป็นผู้ประสานงานโครงการนะสมโภชพระอารามของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ขอเจริญพร
ครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับกราบขอบพระคุณพระราชวชิราธิบดีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาครับ
นมัสการลาค่ะ
ขอเจริญพร
ครับ
สาธุ